สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ คันนี้นะคะมิตซูบิชิไททันค่ะ รถกระบะมือสองปี 05 แม็กสวยดอกยางยังหนานะคะ ขับขี่ได้สบายใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีคอมมอนเรลดีเซลนะคะมิตซูบิชิไททันแคปปี 05 สีสวยภายในสะอาดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะคู่หน้าแต่งแคปกว้างๆ นั่งสบายค่ะทุกท่าน หัวเกียร์แต่งนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่สบายใช้งานได้ดีนะคะ มาในราคา 146,000 บาท ภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ทางด้านเอกสารก็มีให้ครบพร้อมโอนค่ะ แกะตะเข็บให้ดูกันเลยนะคะ รถไม่มีรอยต่อนะคะ ทุกท่านไม่มีรอยตัดต่อใดๆนะคะ 146,000 บาท คันหน้าสวยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ แม็กขอบ 18 ยางปี 2020 สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ เราใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ ติดต่อนัดหมายนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงกันด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ขอแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ